สวัสดีครับ ผมแซมนะครับ จากช่อง BiiGSamz Channel นะครับ ตามล่าปลาช่อนครับวันนี้ ตอนนี้5 โมงแล้วนะครับ5 โมง 5 นาที มีเวลาแถวแถว50 นาทีนะครับ เงียบเงียบเงียบมาเดินกบเงีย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 บ <laughs> หมายเดิมครับ แถวบ้าน ยังไม่รู้ชื่อน้องเลย เดี๋ยวไปถ่ายกับป้ายกัน หมายนี้มีนะ มาเฝ้าปลาชะโดกันทุกวันนะครับ มีตัวครับเห็นขึ้นจิบแต่ไม่กัด <laughs> เพราะเบ็ดลาวก็เยอะครับอยู่นี่ เบ็ดลาวตะข่าย เหยื่อสด เหยื่อปลอม มีครบเลยนะครับ มันติดถนนใหญ่ น่าจะได้ยินเสียงรถอยู่บ้างนะครับ ติดถนนหลวง เบ็ดปักก็มีทุกวันนะครับ เบ็ดปัก เรามาเก็บตกกัน
ไงปลาช่อน
สวัสดีครับ โอ้ มาล่าต่อนะวันนี้ <laughs> ขึ้นบ้างไหมนะ <laughs> ลุยลุยลุย <laughs> ผมเพิ่งตีได้3 ไม้4 ไม้นี่แหละครับ
วันก่อนกัดผมอยู่นู่นหน้า
ป่าบัวนั่นนะ
ตัวใหญ่ด้วย
อ๋อ
ไอ้เหยื่อปลาดุกเราปลาไม่เป็น
โอ้ นานาเขาตีกบกันครับ นี่แหละครับนักล่าชะโดที่พูดถึงครับ นามาเฝ้ากันทุกวัน ผมก็มาล่าปลาช่อน <laughs> นาเขามาล่าปลาโด นาน่ารักนะครับ เจอก็ทักทาย โอ้ฝั่งโน้นก็มีน้องเอามาตกน้ำ เห็นไหมเอ่ยไกลๆไม้มหาชนครับไม้นี้ <laughs> เพลินๆครับ อากาศดีๆ 18-19 องศา ลองอีกไม้หนึ่งครับฝั่งนี้ กลับแล้วครับ อ้าววิ่งวิ่ง หนึ่งสอง เรียบร้อยครับ มีตัวครับวันนี้ ชิงดิงดิง ทางนี้ดีกว่า นี่ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์นี้ครับวันนั้นก็โดนไซส์นี้แหละฮะ หมกกลืนเลยครับตัวนี้ ตามต่อครับผมไว้ ตามเพื่อนมาหรือเปล่า กัดเบาๆมานะเมื่อกี้ ไม่ได้กัดแรงเลย เบามาก